มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฮาบ่ต้องลำบากแล้ว สาวดีใจวิ่งไปกอดพ่อและแม่ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ออกหมายเลข หกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้า ส่วนรางวัลเลขหน้าสามตัวนะคะ ออกหมายเลข แปดสี่สาม และ หกหนึ่งห้า ค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ ออกหมายเลข เก้าเจ็ดศูนย์ และ สองเจ็ดหก ขณะที่รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหมายเลข หนึ่งสี่ ค่ะ ล่าสุดนะคะ มีรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปชาวบ้าน ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไป หก ล้าน งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ คนในครอบครัวนะคะ ต่างดีใจเฮลั่น วิ่งไปกอดกันท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาแสดงความยินดี เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ